สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็เราจะมา test นะครับ ก็ นี่ครับแอม Marshall ครับรุ่น
AVT 150 ครับผม
ครับ ก็ เดี๋ยวก็ลองฟังเสียงกันเลยนะครับ ลองคุณตั๊บลองเล่นดูสักช็อตหนึ่งนะ
เดี๋ยวครับผมแนะนำก่อนแอมนี้มาจาก
อ๋อครับลืมฮะ แอม
อังกฤษ
อ่ะครับแอมนี้เป็นแอมจากประเทศ
อังกฤษครับผม 150 วัตต์
อังกฤษนะครับ 150 วัตต์นะครับ
ถึงจะลำโพงเดียวแต่ดังใช้ได้นะนี่เปิดครึ่งเดียวเอง
อันนี้คือไอ้ดอกเดียวใช่ไหมครับ ดอกเดียวนี่คือลำโพงนะครับ ไม่ใช่ดอก
<laughs>
นะฮะ
เราไว้ในทางที่เข้าใจ
โอเคครับครับต่อครับ
ผมจะเปิด EQ อยู่ที่แฟต5ทั้งหมดเลย
ก็เราเวลา test นะครับ ปกติแล้วเขาจะปรับ EQ ทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ 5 นะครับ หรือว่า
ครึ่งหนึ่ง
ปรับที่เขาเรียกแฟตนะครับ เป็นการปรับทำให้เสียงเนี่ยเป็นกลางที่สุดนะครับ
มาลอง
เสียงอะคูสติกกันครับ
จะมีทั้งหมด4 channel
ครับแอมตัวนี้มีอยู่4 channel นะครับ
นะครับผม เอฟเฟกต์อีก2 channel
เอฟเฟกต์อีก2 channel ครับ
โอเค เราจะมาลองเสียงอะคูสติก
ครับลองดูครับ
คล้ายแบบเสียงจะออกอะคูสติกหน่อย
ส่วนนี้จะคล้ายๆนะฮะอะคูสติกนะครับเอามาดู channel ที่2ครับเป็น channel เสียง clean นะฮะ
ค่อนข้างใสๆหน่อยฮะ
ใสนะครับใสมาก อันนี้เดี๋ยวฮะอันนี้คือปิกอัพตัวไหนครับ
ตัวล่างสุดฮะ
ตัวล่างสุดนะครับเป็นเขาเรียกตัว bridge นะฮะเป็น
ลืมแนะนำกีตาร์
อ๋อลืมเลยฮะ
เป็น EB4 SG 400 ครับผม
เป็น EB4 นะครับ SG 400 ครับราคาอยู่ที่
หมื่นนิดๆตอนนี้ก็เหลือ
หมื่นนิดๆนะครับ
1,000 กว่า
<laughs> ไม่เลยครับ มือกีตาร์มา
จะประมาณนี้นะครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับก็แค่เสียง clean ก็แสบดากเลยนะฮะ
โอ้โห
ก็มาดูเสียงที่แสบดากวันนี้นะฮะเป็นเสียงแตกนั่นเองหรือเสียง ให้กูพูดก่อนนะฮะให้กูพูดก่อนก็ได้นะฮะมึงเล่นแทรกกูกูจะพูดยังไงนะฮะ
โทษครับผม
ก็เดี๋ยวมาดูเสียงแตกนะครับตัวนี้ก็ปรับ gain อยู่ที่กี่โมงครับ
โอ้ยผมปรับ ครึ่งนึงดีกว่า
เอา gain ครึ่งหนึ่งนะครับอยู่ที่12เลข12
ตัวนี้จะสามารถบูตได้นะครับผม
เป็นสกรูปนะฮะเป็นสกรูป boost นะฮะสามารถ boost ได้
เสียงจะแตกกว่าเดิมครับแต่จะรู้สึกว่าบางๆหน่อย
ครับ
สำหรับชาวเมทัลนะครับผม แล้วแต่ใครชอบเสียงครับนี่เป็นเสียงแบบหนาๆหน่อย
ครับ
ต่อไปครับผม เป็นเอาไว้โซโล่
นะครับเป็น channel ที่2ครับเป็น Overdrive channel ที่2ครับแล้วแต่ใครจะปรับ ครับก็
ลองดูอีกบูธ
มัน นี่
รู้สึกว่าเสียงแบบดังขึ้นจะคมนะครับผม
ใช่ครับ เดี๋ยวนะครับก็จะมีเป็นตัวนี้เป็นดิจิตอลนะครับเอฟเฟกนะครับอยู่ในตัวเลยนะฮะก็จะมี
อนาล็อก
อนาล็อกนะครับ
อนาล็อกครับผม
กูพูดผิดแล้วครับ
ครับผม
ขอโทษนะครับ
จะมี delay นะฮะ
น่า
เป็นอนาล็อกผมอนาล็อกเอฟเฟกต์
สามารถปรับได้นะครับก็ตัวนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับใครอยากจะมาลองนะครับเชิญได้ที่
ผม
EQ นะไม่ใช่นะฮะ
ที่
TT Studio นะฮะ
TT Studio ครับขึ้นด้านล่างครับผมขึ้นด้านล่างนี้
ด้านล่างนะฮะด้านล่างนะฮะ